โอ้ย ได้ตนเด้บักหล่า เห็นเอื้อยขึ้นรถก็อยากขึ้นนำ อยากขึ้นรถนำเหมือนเอื้อยวิ ใส่ละ โอ้ย ว่าเป็นซั่น ไอ้เอ้ย อยากขึ้นรถนำเด้หั่น นั่น เออ อยากขึ้นรถนำ เห็นเขาขึ้นรถก็อยากขึ้นรถนำบัดนี้ เอา มาอุ้มมันขึ้นแหน่ไว้ เพราะมันดีใจ อุ้มมันขึ้นรถแหน่ มันเคยได้ขี่รถตอนไปนั่นเด้ ตอนไปสวนหั่นเด้ ไอ้ปื้อเอ้ย ปื้อ มาพี้ พ่อสิอุ้มขึ้นให้มา เอ้ย มา จะขี่รถว่ะ เอ้ย บักหล่าจะขี่รถ เอ้า มื้อนี้พ่อสิอุ้มขึ้นรถให้นี่ เอ้า
มึงขึ้นมา กูลง
อึ๊บ เออ เอ้า ดีใจแล้วบัดนี้เนาะ เอ้า ปีนไปยังทางพุ้นบัดนี้ เอ้า จักหน่อยก็ตก จักหน่อยก็ตกบัดนี้ เอ้า ให้มันเล่นนำแด่ ให้มันเล่นนำแด่ เป็นหมู่นำแด่ นั่นล่ะบ่ ดีใจแล้วบัดนี้บ่ ดีใจแล้วบ่ ได้ขี่รถนะ จ่อย โอ้ จ่อยขี้แห้งเอ้ย ปานอีกะปอม